ครับผม สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News นะครับ วันนี้เราพบกันวันศุกร์ที่ ห้า นะครับ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดือนสิงหาคมแล้วนะครับ จะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้ว ไวจริงๆนะครับ สัปดาห์หน้าก็มีวันหยุดยาวนะครับ ก็เป็นวันแม่นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะวางแผนวางโปรแกรมพาคุณแม่ไปเที่ยวทานข้าวนะครับ ไหว้พระกันนะครับ เช่นเดียวกันผมก็น่าจะได้ไปเหมือนกัน <laughs> พาสามแม่ไปเลยนะครับ แม่ตัวเอง แม่ยาย แล้วก็แม่ของลูก <laughs> หลายๆท่านก็น่าจะวางแผนคล้ายๆกันนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ อวยพรกันล่วงหน้าเลย อ่ะนะครับ สำหรับวันนี้ก็สบายๆนะครับ เพราะว่า รายการ Software Update เนี่ย สำหรับสัปดาห์นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เน้นพูดคุยนะครับ เน้นพูดคุยนะครับ แล้วก็วันอากาศดีๆ น่านอนอย่างนี้นะครับ ฝนตกพรำๆ เมื่อเช้า เมื่อ เมื่อเช้าเหมือนจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็มีแดดออกเหมือนจะไม่ตกนะครับ แต่พอตกบ่ายปุ๊บฝนก็เทลงมาเลยนะครับ ก็หลายๆท่านหลายๆคนก็อาจจะกำลังเดินทางหรือนะครับไปรับลูกนะครับกลับจากโรงเรียนก็ขอให้เดินทางปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดูซอฟต์แวร์อัปเดตสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรมาบ้างแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายรายการค่อยพูดคุยกันนะครับ โอเคครับผมไปกันนะครับ สำหรับนะครับในส่วนของซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราอยู่กันตรงถึงตัว G อ่า จี เอส เอ็ม Shield นะครับ จี เอส เอ็ม Shield สามจุดสอง Qualcomm นะครับ Vivo Fast Boot นะครับ สัปดาห์นี้เราก็ขยับมาที่ตัว อ่า Chimera นะครับ Chimera Chimera วันนี้อัปเดตอะไรมานะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ Chimera เนี่ยถือว่านะครับ ถือว่า อ่า อยู่ในภาวะที่นิ่งเกินไป <laughs> นิ่งเกินไปนะครับ เพราะว่าผม ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้แหละ เพราะว่าหลายๆ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ต่ออายุนะครับ เพราะว่าการทำซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นซอฟต์แวร์ในรูปแบบของนะครับ การต่ออายุรายปีเนี่ย อ่า มันก็ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง ดีอย่างหนึ่งก็คือ อ่า เราคนใช้โปรแกรมเนี่ย ถ้าไม่มีการอัปเดตเราก็เลิกใช้ ถูกไหมครับ เราก็ไม่ต่อ หรือว่าเราอาจจะต่อเมื่อมันมีอะไรออกมาใหม่แล้วมันน่าใช้เราก็จะต่อ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนของ <coughs> คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย ถ้าเขาไม่มีการอัปเดตเนี่ย หรือว่าไม่มีอะไรใหม่ๆออกมาดึงดูดให้คนต่ออายุเนี่ยจบเลยนะครับ มันก็จะจบไปปริยายนะครับ ซึ่งแตกต่างกันตอนนี้เนี่ยมี โปรแกรมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่มีการต่ออายุรายปีเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ค่ายนะครับ ก็มี Octopus นะครับ Octopus เอฟ อาร์ พี Octopus Huawei นะครับ มี เอ็น ซี เค ยู เอ็ม ที พวกนี้อ่ะ เอ็น ซี เค ยู เอ็ม ที มีการต่ออายุรายปีโทษทีนะครับ แล้วก็มี แซด ทรี เอ็กซ์ นี่ที่ไม่ต้องต่ออายุรายปี แต่พวกนี้เขาก็สม่ำเสมอ แต่ค่ายที่มีการต่ออายุรายปีเนี่ยหรือว่ามีการใช้งานเป็นแบบรายปีแบบ User อย่าง Chimera แบบนี้นะครับเขาจะต้อง Active ให้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราผู้ใช้เนี่ยก็มีโอกาสได้เลือก ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเรามาดูนะครับในส่วนของ Chimera นะครับที่อัปเดตมาในวันนี้ก็เป็นในส่วนของ Xiaomi นะครับ Fix Bug in Patch อี เอ็ม ไอ Produce เอ็ม ที เค Sec นะครับ Note สิบเอ็ด เอส Poco เอ็ม สี่ นะครับ ก็สามารถทำงานในส่วนของ การทำงานในส่วนของ อี เอ็ม ไอ นะครับ Patch อี เอ็ม ไอ นะครับ Patch อี เอ็ม ไอ อ่านะครับ ต่อมาในส่วนของ Core นะครับ ก็ Core ก็จะเป็นส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ Produce Large Server นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างของตัวตัวโปรแกรมกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Xiaomi Approve นะครับ Xiaomi Improve Update Firmware Produce in Fast Boot Mode นะครับ อันนี้ก็คือ Flash ในส่วนของ Fast Boot Mode ได้ แล้วก็ แอล จี Add Magnet Link นะครับ Support for แอล จี Firmware ก็สามารถนะครับดาวน์โหลด แอล จี Firmware ได้เลย Huawei ก็ Add Factory Reset นะครับ Option Huawei อาร์ พี เอ็ม บี Backup and Restore จริงๆแล้ว Huawei อาร์ พี เอ็ม บี นี่ผมเคยเคยเคยลอง read ออกมาดูนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่มัน ที่มันที่มันมีเนื้อหาหรือว่าไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันใหม่ๆอาจจะมีเนื้อหาเข้ามาแล้วหรือเปล่านะครับอ่าจะมีเนื้อหาอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแล้วหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูนะครับเดี๋ยวต้องแวะไปดูอ้าวพูดถึงก็มาพอดีนะครับในส่วนของ ยู เอ็ม ที นะครับ ยู เอ็ม ที วันนี้อัปเดตในส่วนของ QcFire ซึ่งเป็นโปรแกรมโปรดของผมเลย แปดจุดหนึ่ง นะครับเราไปดูกันนะครับอัปเดตอะไร เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็น ซี พี ยู Qualcomm เนี่ยผมก็จะหยิบ dongle ตัวนี้ออกมาใช้งานก่อนเป็นตัวแรกนะครับ ยู เอ็ม ที นะครับ วันนี้อัปเดตในส่วนของนะครับ QcFire แปดจุดหนึ่ง ก็มี ASUS มี OnePlus มี Huawei Enjoy เก้า Huawei เก้า เอส อี นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Xiaomi นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Nokia เพิ่มเข้ามานะครับที่เป็น ซี พี ยู Qualcomm นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ถือว่าไม่ตกนะครับ ไม่แผ่วเขาก็ต่อเนื่องอยู่นะครับ ต่อเนื่องอยู่ ก็ตัวนี้ก็มีการต่ออายุรายปี แต่ว่าไม่ไม่แรงมากนะเก้า เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ต่อปีก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แล้วก็สำหรับการอัปเดตก็มีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ต่อมา ก็จะเป็น ยู เอ ที ยู เอ ที ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะโปรแกรมคล้ายๆ แบบเดียวกันกับ อ่า Unlock Tool แต่ช่วงแรกๆผมก็ลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่ามันติดๆขัดๆเยอะนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้แล้วก็ปล่อยทิ้งว่างยาวเลย จนมีมา Unlock Tool ก็เลยใช้ Unlock Tool แล้วตอนนี้ถ้าเป็น อ่า ยู เอ ที เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรใหม่ที่มันนอกเหนือจาก Unlock Tool ก็ ก็ ก็คงจะไม่ไปทดลอง เพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องประหยัดกันนิดนึง <laughs> อ่า นะครับ ก็อัปเดตมาทั่วไปนะครับ ก็มี Realme นะครับ แล้วก็มี Xiaomi แล้วก็มี Vivo นะครับ วาย สิบเอ็ด นะ เพิ่มเข้ามา อ่า โอเคนะครับ สำหรับ ยู เอ ที เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆเนี่ย หรือว่ามีเวอร์ชันอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่ามีอะไรอัปเดตที่มันแบบเหมือนกับ อ่า แตกต่าง หรือว่าแซงหน้า Unlock Tool ไปเงี้ย อ่า อย่างเงี้ยเราก็ อ่า น่าจะลองทดหาทดลองใช้ คือตอนนี้คนที่ทำซอฟต์แวร์เนี่ยผมว่าถือว่า อ่า การแข่งขันสูงเหมือนกันนะครับ อ่า เพราะว่าอย่าง Unlock Tool เนี่ยมันก็ครอบคลุมหลายอย่าง อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้แล้วก็ของเขาก็เป็น อ่า มีให้เลือกหลายรูปแบบด้วยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าว่าจะใช้แบบไหน ซึ่งนะครับ อ่า ถ้าเขายังครอบคลุมหลายๆอย่าง อย่าง อย่างนี้นะครับ คนที่ทำกล่องที่เจาะ เจาะไปแบบเฉพาะยี่ห้อ หรือว่าเฉพาะ ซี พี ยู เนี่ย อันเนี้ยต้องพยายามอัปเดตแล้วให้ฉีกออกไปอย่างเงี้ย ต้องฉีกเลยนะครับ ถ้าไม่ฉีกก็คนก็จะไม่กลับมาเข้ามานะครับ อ่ะ เรามาดูอันนี้ Borneo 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 ก็จะเป็นลายวงจรอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องไม้นะครับ หนึ่งในทีมงานหนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายประเทศไทยอยู่นะครับ อ่า อันนี้ก็ลองไปดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น schematic นะครับ ก็ลายวงจร มีแบบรูปภาพจบงานก็มี อ่า มีหลายอย่าง มีหลายอย่างเนี่ย โอ้โห ผม ผมลองเข้าไปดูแล้วมัน โอ้ เดี๋ยวนี้มันพัฒนาเยอะนะครับ ไอ้ลายวงจร แซด ทรี เอ็กซ์ ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ iPhone เนี่ยก็ยัง ก็ลูกลูกค้าหลายคนก็ยัง ก็ยังต่ออายุแล้วก็ใช้งาน แซด ทรี เอ็กซ์ อยู่ แต่ แซด ทรี เอ็กซ์ เนี่ยซื้อกับพี่เดชได้เลยนะ <laughs> ขายมายาวนานนะครับ ขายมาตั้งแต่ออกมาเป็น dongle สีม่วงๆขาวๆเลยนะครับ จนตอนนี้นะครับ เป็นแบบ user แล้วนะครับ อ่า ส่วนถ้าเกิดว่าใครสนใจวันนี้ก็ทักไปหาน้องไม้ได้ อ้าว นะครับ อีกตัวหนึ่ง ที เอฟ เอ็ม Tool นะครับ ที เอฟ เอ็ม ก็เป็นโปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นในรูปแบบของ User และ Password นะครับ User และ Password นะครับ ก็อ่าเป็น สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี อะไรอย่างเงี้ย สอง ปีก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังๆเนี่ยชอบซอฟต์แวร์ชอบออกมาแบบนี้ แต่ผมก็แปลกนะ เขาก็ข้ามกลับไปทำ Samsung Own Phone One Click เอฟ อาร์ พี Improve Samsung เอฟ อาร์ พี เอ็ม ที พี Mode สอง สองศูนย์สองสอง Samsung Own and New Flash Ad นะครับ Flashing อ่าผมไม่แน่ใจเขาอาจจะพยายามเก็บ เก็บรายละเอียดในตัวซอฟต์แวร์ของเขา ซึ่งของเขาเนี่ยออกมาตอนแรกเขาก็ไม่สามารถ อ่า เหมือนกับว่ายัง ยัง ยัง ยังไปเน้นไป ไปจั่วหัวที่ในส่วนของ B-ROM Mode อ่า แล้วก็ในส่วนของ Unlock Vivo หรือ Unlock Oppo อะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยพอซอฟต์แวร์มันเริ่ม มัน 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 มันเริ่ม จะอยู่ตัวหรือว่ามีคนเริ่มใช้เนี่ยเขาก็เริ่มมาเก็บในส่วนของซอฟต์แวร์ที่นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ อ่า น่าจะเป็น standard เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยอยู่กับเขา แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายขึ้น ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าอย่าง Unlock Tool เนี่ยเขาก็สามารถแฟลช Samsung ได้ ปลดล็อก Samsung ได้ ปลด เอฟ อาร์ พี ได้ ปลดอะไรตัวธรรมดาได้ หัวเว่ยเขาก็ทำได้ คือเขามัน มันมีความหลากหลาย เพราะฉะนั้น ที เอฟ เอ็ม ทำแบบนี้ก็ถือว่าถูกทาง แต่อาจจะต้องเพิ่มรุ่นแล้วก็อย่างอื่นให้มันมากขึ้นมากกว่านี้นะครับ อ่า มันถึงจะแบบ เออ โอเค คนถึงจะดึงดูด แต่ถือแต่ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลือก ที เอฟ เอ็ม เข้ามาใช้ก็มองไปในส่วนของ B-ROM แต่ถ้าเกิดใช้งาน Samsung ได้ก็ถือว่าเป็นของแถมที่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเก็บรายละเอียดตรงนี้ อ้าว อีกตัวหนึ่งก็เป็น Furious Gold นะครับ แพ็ก สอง เอส พี ดี Tool ก็อัปเดตมาในส่วนของ Nokia ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ยังไม่แน่ใจว่า Nokia จะมาแรงไหมในอนาคตนะครับ เพราะว่า Nokia ก็ออกหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับ Nokia ก็ออกมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ อ่า ตอนนี้รุ่นใหม่ๆก็ออกมาหลายตัวนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อ่า เมื่อนะครับ เมื่อนะครับ เมื่อ อ่า มีการออกมาแล้วก็ถ้าเกิดว่าตลาดเปิดรับเนี่ย เราอาจจะได้กลับมาทำโนเกียอีกครั้งหนึ่งนะครับ Furious Gold ก็ตอนนี้ก็อัปเดตไปส่วนในส่วนของโนเกีย สี่ยี่สิบเอ็ด รอไว้ก่อนล่วงหน้านะ <laughs> อ้าวนะครับ ข้ามมาดูหมาดวิวนะครับ หมาดวิวเพื่อนบ้านของเรานะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตัวแปลกๆก็ยังไม่มีนะครับ เอ็ม อาร์ ที ก็ยังไม่มีแต่มีข่าวมาว่าจะทำนะครับ มีข่าวมาว่าจะทำตัวเวอร์ชันใหม่ออกมา เพราะฉะนั้นใครมี dongle ก็อย่าเพิ่งไปเผาทิ้ง อย่าเพิ่งเอาไปขว้างทิ้งนะครับ ก็ ลองขาโต๊ะไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อถ้าเกิดเขาออกเวอร์ชันใหม่มาก็ค่อยดึงจากขาโต๊ะแล้วก็เอามาลองใช้เอาเอามาใช้ได้นะครับ ส่วนของ ยู เอฟ ไอ ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ อ่า นะครับ วันนี้ก็สบายๆ อ่ะ เรามาดูหน้าวอนิดนึง หน้าวอ หน้าวอ หน้าวอก็หนุมาน จี เอส เอ็ม นะครับ เมื่อปกติเนี่ยหนุมานเนี่ยเราจะเรียน อ่า เป็นสอนสดนะครับ อ่า ผ่านแบบรูปแบบออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ ก็เพื่อสร้างเสริมบางคนเนี่ยเราบางทีเรามาพื้นฐานไม่เท่ากัน หรือบางคนเนี่ยนะครับ เข้ามาอยากจะ อ่า เห็นหน้าค่าตา หรืออยาก อยากจะเรียนนะครับ หรือว่าอยากจะเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ย เราก็มาเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลต่างๆด้วย แล้วก็ในกรณีของคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ อาจจะมีเครื่องติดค้างติดมืองานหน้าร้านก็มาลองทำกันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ผมบอกเลยว่าการเรียนออนไลน์ผ่าน Zoom เนี่ยถือว่านะครับ ถือว่า อ่าเข้าถึงแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ บางทีบางคนเนี่ยไม่ว่างตอนวันไม่ว่างนะอันนี้เราเจอกันช่วงประมาณสามทุ่มถึงห้าทุ่มก็ถือว่าน่าจะเป็นเวลาที่หลายๆคนทุกคนเนี่ยน่าจะกลับเข้าบ้านกันแล้วอ่านะครับก็รบกวนเวลาของครอบครัวสักวันละหนึ่งครั้ง <laughs> อ่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ก็มาเรียนเสริมสร้างความรู้กันนะครับ อันนี้ก็คือหนุมานถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนก็ทักมาได้นะครับ ทักมาได้อ่าอันนี้ก็เมื่อเช้าก็ออกวิ่งนะครับออกวิ่งออกวิ่งเป็นเรื่องปกติของผมอ่าโอเค ไขควงมาแล้วนะครับ ไขควงมาแล้ว ราคาปรับขึ้นนะครับ ตอนนี้ของอ่าหลายๆอย่างปรับราคาขึ้นนะครับ ทั้งเมืองจีนนะครับ แล้วก็ทั้งเมืองไทยค่าขนส่งอะไรต่างๆช่วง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 นี้ก็มีการปรับขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ iPhone ก็เป็นงานในส่วนของการ บายพาส เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีในส่วนของรุ่นใหม่ๆที่เป็น iPhone นะครับ แต่อาจจะไม่ใหม่มาก อาจจะไม่ถึง สิบเอ็ด นะครับ แต่ก็กำลังดูอยู่ว่ามีแนวทางที่จะพอเป็นไปได้ไหมนะครับสำหรับการอัปเดตในรูปแบบของการ บายพาส นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทาง อ้าวนะครับ นี่สปอนเซอร์ของเรานะครับ เดือนนี้เท่านั้นนะครับ เดือนนี้เท่านั้น สิงหาคมเท่านั้น เสี่ยเจมบอกว่านะครับ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าซื้อครบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เฉพาะแบตเตอรี่นะครับ รับชั้นแขวนแบตเตอรี่สวยๆแบบนี้ไปได้เลยนะครับ แบบนี้สวยๆแบบนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้านะครับ แต่ถ้าบอกเฮ้ยร้านเล็กอ่ะยังไม่รู้เลยว่าจะสั่งเยอะไปเดี๋ยวจะมีลูกค้าไหม เสี่ยเจมบอกว่าให้สะสมได้สองบิลภายในเดือนเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสะสมไปหนึ่งเดือน หนึ่ง หนึ่งบิล สมมติว่าประมาณ หมื่นหนึ่งละขายนิดหน่อยขายอีกสองอีกสองสองสองพันกว่าบาท สองสามพัน คุณก็ไปไปเดือนคุณก็สั่งอีกสักรอบหนึ่งคุณก็จะได้ชั้นนะครับ สะสมสองยอดก็ได้นะครับ แต่เวลาสะสมสองยอดต้องเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ครบปุ๊บแจกปั๊บนะครับ และชั้นของเสี่ยเจมไม่ให้อ่าชั้นธรรมดาแข็งแรงทนทานใหญ่หนักแน่นนะครับอ่านะฮะแล้วก็ซื้อแล้วก็แจกเลยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครบตามรูปแบบนี้นะครับ แจกไปเลยนะครับ รับไปเลยไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องอะไรมากมาย ไปห้อยแบตแขวนไปจัดร้านจัดงานจัดหน้าร้านจัดร้านจัดให้ดูดีดูมีมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็นะครับฝากเอาไว้สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ของ เจมแม็ก อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่อย่างเดียว หน้าจอเสี่ยเจมก็มีนะครับอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกอะไหล่นะครับ เคสกลาง body ฝาหลังตูดชาร์จแพก้น กล้องหน้ากล้องหลังถาดใส่ซิมมีหมดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือก็มีนะครับ ทักได้เลยสแกนได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ได้เลยที่หน้าวอลผม แล้วเดี๋ยวตอนท้ายผมก็จะมี ดับเบิลยู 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 ดอท เจแม็ก ดอท คอม ให้ท่านได้เข้าไปเช็คราคาหน้าจอราคาแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกอันนึงที่เสี่ยเจมเนี่ยกล้าเปิดนะครับ เปิดออกมาเพื่อให้ ลูกค้าใหม่ๆเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปดูราคาหน้าจอได้นะครับแล้วก็ตีราคาลูกค้าได้นี่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เสี่ยเจมส์กล้าเปิดเพราะว่าปกติราคาจอเขาไม่ค่อยเปิดกันนะครับบางทีเขาก็เก็บเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ้าวอันนี้อีกอันหนึ่ง ไอ เอส พี JTAC Solution เป็นกลุ่มที่เราเปิดกันในช่วงของการทำอ่า ไอ เอส พี เนี่ยฮิตๆนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับแล้วก็บางคนบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้มันเอาไปแล้ว ไอ เอส พี ผมว่าไม่แน่นะอนาคตตอนนี้ยิ่ง B ลอมปิดเนี่ยบางทีเราอาจจะได้กลับไปทำ ไอ เอส พี อีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะปัจจุบันนี้ เอ สิบ Samsung เอ สิบ ยังมี ยู แปด อัปเดตมาเลยนะครับ ยู แปด ยังอัปเดตอยู่เลยนะครับยังต้องจิ้ม ไอ เอส พี ยังต้องแกะจ้ำ ไอ เอส พี อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ฝากไว้ในอ้อมใจถ้าเกิดว่าใครมี ยู เอฟ ไอ บางทีไปซื้อต่อเพื่อนมาหรือว่าบางทีเพื่อนไม่ได้ใช้ให้มามี Easy JTAC มี Menusa อ่าเห็นเขาขายอยู่ปล่อยมือสองก็จับมาลองเล่นดูแต่ยังคำหาทางไปไม่เจออ่ายังไม่มีใครแนะยังไม่มีใครบอกก็ลองเข้ากลุ่มดูนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี ปีหน้าต่อไปก็ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับรับรองว่าพาจบงานสไตล์หนุมาน จี เอส เอ็ม ได้แน่นอนอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็โอ้อีกอันนึงลืมเลยนะครับต้องขอบคุณพี่ไก่นะครับแล้วก็พี่โรส เอ็ม เทล นะครับอ่าอุดหนุนชุด โอ ท็อป นะครับของ AdejGsm ไปนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นชุด โอ ท็อป ที่อ่าทำงานเกี่ยวกับ โอ ซี เอ นะครับจอไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo ได้หมดนะครับหน้าจอไม่เกินประมาณ แปด นิ้ว แล้วก็จอไม่โค้งนะครับถ้าจอโค้งมันก็อาจอาจจะบางทีอาจลงทุนสูงไปนะครับตัวนี้ก็ราคาประมาณ สองหมื่น กว่าบาทผมคิดว่าหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยที่ทำงานทางด้านจอเนี่ยเดือน สอง เดือนบางคนอาทิตย์ สอง อาทิตย์คืนทุนแล้วสำหรับเครื่องลอกจอชุด โอ ท็อป นะครับจบงานได้แน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าผมเห็นเครื่องชุดลอกจอเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับครั้งแรกที่เมืองจีนผมบอกเลยมันเหมือนหัวเป่าเลยยังไงไงร้านมือถือทุกร้านต้องมีเพราะว่าทุกร้านเปลี่ยนหน้าจอคุณจะปล่อยให้หน้าจอที่มันแตกแค่กระจกอย่างเงี้ยแล้วก็คุณก็ทิ้งไปเหรอคุณก็ซื้อแค่กระจกมาเปลี่ยนแค่หน้าจอโดยโดยใช้เครื่องชุดแบบนี้สบายๆนะครับคุณได้จอแท้กลับไปขายลูกค้าด้วยอ่านะครับจอแท้อย่าลืมนะครับมันลื่น <laughs> มันลื่นแล้วก็เล่นเกมได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญลงทุนซื้อแค่กระจกแล้วก็กระกระจกมันก็เดี๋ยวนี้ก็ง่ายแล้วกระจกพร้อมกาว โอ ซี เอ ลอกเสร็จปุ๊บก็อัดกาวปุ๊บเก็บไว้ขายได้สบายๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็ชุด โอ ท็อป นะครับของเราก็ขายไปแล้ว เรียกง่ายว่าเป็นหลักร้อยชุด <laughs> เรียกว่าเป็นหลักร้อยชุดอ้าวนะครับพอหอมปากหอมคอกันในวันนี้อ่านะครับกลับมาที่ห้องส่งกันนะครับก็นะครับสบายๆนะครับวันนี้ก็ฝนตกพรำนี่ฝนหยุดตกแล้วเดี๋ยวต้องรีบออกไปส่งของให้ลูกค้านะครับก็สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับช่วงนี้นะครับผมว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเริ่มกลับมา เริ่มกลับมาดีนะครับเริ่มกลับมาดีแต่ก็ต้องระมัดระวังอยู่บางอย่างบางที่หรือบางบางบางอะไรอย่างเงี้ยบางอ่าผมผมสังเกตดูดูข่าวนะบางทีแบบบางอย่างที่มันปิดไปนานๆอย่างที่ฮ่องกงอย่างเงี้ยที่ ไฟ แอล อี ดี จอ แอล อี ดี เนี่ยหล่นลงมาอย่างเงี้ยบางอย่างบางทีมันเราปิดไปนานๆแล้วมันไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยแล้วพอเวลาเรามาเปิดเนี่ยแล้วบางที maintenance เราไม่ไม่เราคิดว่ามันปิดไว้เฉยๆมันก็คงไม่เสียหายอะไรแต่ว่าไม่ได้มีมีการใช้งานอย่างต่อเนื่องไม่ได้มีการ maintenance อ่าตามตามระยะเวลาเพราะว่าถ้าปกติเนี่ยถ้าเกิดคือใช้อยู่ปกติมันก็มีมีการ maintenance อยู่ดูแลอยู่รักษาอยู่ตลอดแต่พอวันปิดไปยาวๆโควิดปีสองปีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มาเปิดเนี่ยมันอาจจะมีการเสื่อมสภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือล่าสุดเนี่ยอย่างที่วันวันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยสำหรับผับที่มันที่มันไฟไหม้มามีการซ่อมไฟอย่างเงี้ยคือบางทีบางอย่างเนี่ยมันมันมันถูกปิดล้างมานานตากแดดตากลมตากฝนพอมีการมาซ่อมเนี่ยหรือว่ามีการมากลับกลับเข้ามาใช้เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันนะครับหลายท่านหลายๆคนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มออกมาทำงานออกมาในปฏิบัติงานนะครับเราก็อาจจะไม่ได้ขับรถขับลากันมานานแล้วไปเจอรถติดๆก็อาจจะแบบอารมณ์ขึ้นของขึ้น นะครับฉุนเฉียวซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเรารถติดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาตินะรถติดเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่พอเราไม่คือเรียกเรียกง่ายว่าเราเรา ไม่ได้คุ้นชินกับมันมานานนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ให้เวลาหรือให้โอกาสมีการปรับตัวแล้วก็ต้องทุกอย่างก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็อยู่ในความระมัดระวังนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับก็ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดดูไลฟ์สดของผมแล้วก็มีดูแล้วมันมีประโยชน์สาระก็สามารถแชร์ได้นะครับแชร์ได้เราก็มาพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์ก็อัปเดตข่าวสารในในส่วนของซอฟต์แวร์หรือว่ามีฮาร์ดแวร์มีอะไรใหม่ๆนะครับมีอะไรอัปเดตในส่วนของวงการช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือประเทศไทยนะครับผมก็จะเอามานะครับพูดคุยในรายการแบบนี้นะครับอ่ะนะครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันศุกร์หน้านะครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ